สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะพบกับวิชาภาษาไทยกับคุณครูนิดอีกเช่นเคยนะคะในสัปดาห์นี้ค่ะคุณครูจะมาพูดเรื่องสาระการเขียนนะคะในเรื่องของการเขียนจดหมายส่วนตัวสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนรู้นะคุณครู ขอฝากนักเรียนว่า ใครที่ยังไม่ได้ส่งงานคุณครูนะคะในสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เข้าสู่สัปดาห์ที่ 10 แล้วนะคะสำหรับการจัดการเรียนการสอนแบบ on hand ของโรงเรียนเราเพราะนั้นป.6 ก็จะมีอยู่ บางส่วนนะคะก็ไม่บอกว่าส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายนะลูกที่ยังค้างงานคุณครูอยู่นะคะให้รีบทยอยส่งนะคะเพราะว่าทุกชิ้นงานนั้นก็มีคะแนนให้นะคะ นี่คือก่อนเรียนเนาะก่อนเรียน เผื่อนักเรียนจะลืมนะคะ เนื้อหาของเราในวันนี้การเขียนจดหมาย นะคะก่อนอื่นนักเรียนมาช่วยกัน หา เหตุผลประกอบคำถามนี้หน่อยลูกนักเรียนคิดว่าในปัจจุบันนี้การเขียนจดหมายนะคะจำเป็นหรือไม่เพราะเหตุใด ให้เราช่วยกัน คิดนะคะช่วยกันตอบดังๆที่บ้านเลยว่าจำเป็นไหม ทุกวันนี้ ถ้าโดยในส่วนตัวของคุณครูนะถ้าความคิดของคุณครูก็คือทุกวันนี้การเขียนจดหมายไม่ค่อยจำเป็นแล้ว เพราะอะไรเพราะว่าเรามี เทคโนโลยีที่ทันสมัยใช่ไหมคะเรามีโทรศัพท์ แล้วโทรศัพท์เราก็มีอินเทอร์เน็ต มี Facebook มี Instagram มี LINE ที่สามารถติดต่อรวดเร็วอยากโทรหาใครอยากคุยกับใครก็แค่ เป็นไงคะ พิมพ์ LINE เข้าไปวิดีโอคอลแป๊บเดียวได้เจอกันใช้เวลาไม่นาน เพราะฉะนั้นการเขียนจดหมายก็เลย ไม่มีความจำเป็นแล้วในปัจจุบันนี้นะคะแต่ถึงกระนั้นนะเราก็ยังจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนจดหมายอยู่นะคะเพราะว่าหน่วยงานราชการบางหน่วยงานก็ยังมีการใช้จดหมายในการติดต่อสื่อสารนะคะอย่างเช่นโรงเรียนของเราอย่างเงี้ยก็มีจดหมาย เข้ามาทุกวันนะลูกจดหมายราชการนะเราเรียกว่าจดหมายราชการ ก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ นักเรียนสามารถดูหนังสือชั้น ประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะหลักภาษาไทยเล่มนี้นะลูก เล่มนี้ นะคะ เอากลับไปด้วยหรือเปล่าประกอบการเรียนในชั่วโมงนี้ด้วยนะคะหน้า162หน้า162นะคะการเขียนจดหมายส่วนตัว นะคะ ประกอบกันไปด้วยนะคะดูไปด้วย เพราะฉะนั้นการเขียนจดหมายเนี่ยถือว่าไม่ค่อยจำเป็นแล้ว แต่เราก็ต้องเรียนรู้อยู่ ซึ่งป.6 นะคะเราจะมาพูดเรื่องจดหมายส่วนตัวค่ะนักเรียน เป็นยังไงจดหมายส่วนตัวเป็นยังไงคะ จดหมายส่วนตัวนะคะเป็นการเขียนสื่อสารเฉพาะบุคคลนะคะเช่นเราเขียนจดหมายถึงคุณพ่อคุณแม่ที่ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด เขียนจดหมายถึงญาติพี่น้องจดหมายถึงเพื่อนที่ไม่ได้อยู่กับเรานะคะเพื่อบอกเรื่องราวหรือแสดงความคิดเห็นต่างๆนี่คือการเขียนจดหมายนะคะเหล่านี้คือจดหมายส่วนตัว จดหมายลาคุณครู เขียนจดหมายมาหาคุณครูมาลา ซึ่งปัจจุบันนี้ไม่ลาแบบนั้นแล้วใช่ไหมคะไม่มีใครเขียนจดหมายลานะทุกวันนี้ส่วนใหญ่ก็ส่งข้อความนะคะส่งข้อความ ก็แล้วแต่นะคะขึ้นอยู่กับความสะดวกสบายของแต่ละบุคคลเนาะขึ้นแต่ความสะดวกทีนี้การเขียนจดหมายนะคะก็จะมี หลักๆนะคะก็จะมี ส่วนใหญ่เราเขียนจดหมายในโอกาสอะไร ขอโทษจดหมายขอโทษ จดหมายขอบคุณนะคะหรือว่าจดหมายแสดงความยินดีจดหมายแสดงความเห็นใจ อย่างนี้เป็นต้นนะคะจดหมายที่ใช้ เขียน เพราะฉะนั้นการเขียนจดหมายแต่ละทีก็จะมีหลักการเขียนจดหมายนะคะหลักการเขียนจดหมายมีอยู่5ข้อซึ่งเป็น5ข้อที่สำคัญนะคะข้อแรกก็คือเขียนถูกต้องตามรูปแบบ ของการเขียนจดหมาย 2. บอกจุดประสงค์ชัดเจนมีเนื้อความครบถ้วนอ่านเข้าใจง่ายนะคะจดหมายจะต้อง มีจุดประสงค์ที่ชัดเจนว่าเราเขียนเพื่ออะไรนะคะ ที่สำคัญจะต้องอ่านแล้วเข้าใจง่าย ใช้ภาษาที่ถูกต้องสุภาพแล้วก็เหมาะกับบุคคลอันนี้สำคัญนะลูกภาษาในจดหมายนะคะจะต้องเป็นภาษาที่สุภาพและจะต้องเหมาะสมกับบุคคลที่เราเขียนถึง นะคะข้อที่4เขียนด้วยลายมือบรรจง และที่สำคัญต้องมีความสะอาด ข้อที่5ใช้กระดาษและจดหมายเหมาะสมกับผู้รับนะคะเขียนจดหมายลาคุณครูแต่ใช้กระดาษที่มีรูปหัวใจฟรุ้งฟริ้งนะคะเต็มไปหมดนะคะคนมีความรักเหมือนคนมีความรักอย่างเงี้ยเหมาะสมกับผู้รับไหมคะ ก็ไม่นะคะเพราะนั้นเราต้องคำนึงเลยว่าเราเขียนหาใครกระดาษที่ใช้ต้องเป็นยังไงนะคะภาษาที่ใช้ต้องเป็นยังไงอันนี้คือหลักการเขียนจดหมายที่สำคัญอย่าลืมว่า จดหมายต้องอ่านแล้วเข้าใจง่ายนะคะ ทีนี้เรามาดูรูปแบบการเขียนจดหมาย รูปแบบของการเขียนจดหมายนะคะนักเรียนอันนี้ มีอยู่ใน ใบงานสัปดาห์นี้นะคะ ที่นักเรียนได้รับไป รูปแบบการเขียนจดหมายจะมีทั้งหมดอยู่3ส่วน นะคะส่วนแรกส่วนที่1จะประกอบไปด้วยที่อยู่กับวันที่นะคะเราเรียกว่าส่วนที่1ที่อยู่คือที่อยู่ของใครที่อยู่คือที่อยู่ของผู้เขียนของเรานะคะเขียนที่อยู่ของเราลงไป วันที่ก็คือวันที่ที่เราเขียนจดหมายตอนนี้ต้องใส่ลงไปด้วยนะคะส่วนที่2ค่ะส่วนที่2คือคำขึ้นต้นกับ เนื้อความในจดหมายนะคะคำขึ้นต้นเราเขียนถึงใครเราจะต้องใช้คำขึ้นต้นที่เหมาะสม กับคนที่เราเขียนถึงซึ่งในท้ายชั่วโมงนี้คุณครูก็จะพูดเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะคะ คำขึ้นต้นเสร็จแล้วปุ๊บพอคำขึ้นต้นปุ๊บเสร็จแล้วก็มาที่เนื้อความของจดหมายแน่นอนว่าเราจะเขียนถึงใครเราจะเขียนเรื่องอะไรเราเขียนไปหาเขาเรามีจุดประสงค์อะไรเราก็จะใส่ ในส่วนนี้นะคะในส่วนเนื้อความและส่วนที่3ค่ะประกอบด้วยคำลงท้ายแล้วก็ลายชื่อลายมือชื่อคือลายมือชื่อของเรานะคะซึ่งเป็นคนเขียน นี่คือรูปแบบ การเขียนจดหมายนะคะใส่ให้ครบนะคะมีที่อยู่มีวันที่ มีคำขึ้นต้นมีเนื้อความของจดหมายคำลงท้ายและสุดท้ายก็เป็นลายมือชื่อของเรา นักเรียนจะสังเกตว่าที่อยู่กับวันที่จะอยู่ด้านบนสุดนะคะที่อยู่อยู่ด้านบนสุดอยู่ริมขวาของกระดาษเขียนจดหมายนะคะอยู่ขวาบนสุด ในขณะที่วันที่จะอยู่ตรงกลางกระดาษนะคะอยู่ตรงกลางหน้ากระดาษซึ่ง อยู่ตรงกับคำลงท้ายวันที่กับคำลงท้ายจะอยู่ตรงกัน นะคะคำขึ้นต้นคำขึ้นต้น ก็จะอยู่ ชิด ขอบกระดาษ ฝั่งซ้ายมือนะคะ แล้วก็ตามด้วยเนื้อความ ของจดหมายที่เราจะเขียนถึงคนคนนั้น เพราะฉะนั้นเราไปดูตัวอย่างการเขียนจดหมาย ตัวอย่างการเขียนจดหมายนะคะ เห็นไหมคะ ส่วนที่หนึ่งคือที่อยู่ กับวันที่มีครบชัดเจนนะคะวันที่นักเรียนก็ไม่ต้องใส่พศใส่เดือนใส่คำว่าวันที่นะคะเขียนวันที่เท่าไหร่ก็ใส่วันที่นั้นไปเลย20 มีนาคม 2555 คำขึ้นต้นจิ๊บเพื่อนรัก แสดงว่าเป็นจดหมายถึงเพื่อนค่ะจิ๊บก็คือชื่อคนที่เราเขียนถึงแล้วต่อท้ายด้วยเพื่อนรัก เสร็จแล้วก็ใส่เนื้อความของจดหมายเราอยากจะเขียนจดหมายหาเพื่อนมีจุดประสงค์อะไรในการเขียนครั้งนี้เราก็บอกเข้าไปนะคะ พอเราใส่เนื้อความในจดหมายปุ๊บเสร็จแล้วก็ คำลงท้ายค่ะเห็นไหมคะอยู่ตรงกับวันที่รักและคิดถึง ส้มโอ ลงชื่อคนเขียน อันนี้คือตัวอย่าง นะคะตัวอย่าง ของการเขียนจดหมาย ส่วนตัวนี้เขียนถึงเพื่อนนะคะทีนี้อย่างที่คุณครูบอกนักเรียนไปว่าในการเขียนจดหมายนะคะคำขึ้นต้น กับคำลงท้ายถือว่าสำคัญ นะคะต้องเหมาะสมกับบุคคลที่เราเขียนถึงเพราะนั้นเรามา ดูทีละประเด็นทีละส่วนไปเลยนะคะ อย่างแรกถ้าคำลงท้ายคำขึ้นต้นและคำลงท้ายถ้าเราเขียนถึงคุณพ่อคุณแม่ บิดามารดาของเรานะคะคุณพ่อคุณแม่ถือว่าเป็น ผู้ใหญ่ ถือว่าเป็นบุคคลที่เราให้ความเคารพอย่างสูงนะคะคำขึ้นต้นเราก็จะใช้คำว่ากราบเท้า แล้วก็ตามด้วย ชื่อคุณพ่อคุณแม่เขียนถึงคุณพ่อก็กราบเท้าคุณพ่อที่เคารพอย่างสูง กราบเท้าคุณแม่ที่เคารพอย่างสูงกราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ที่เคารพอย่างสูง นี่คือคำขึ้นต้นนะคะคำลงท้ายก็ด้วยความเคารพรักอย่างสูงนะคะจะมีคำว่าอย่างสูงเพราะว่าเรา เคารพมากนะคุณพ่อคุณแม่นี่คือเราเคารพมากส่วนสรรพนามที่ใช้แทนผู้เขียนนะคะใช้แทนตัวเราซึ่งเป็นคนเขียนก็ ใช้คำว่าลูกก็ได้หนูก็ได้ผม ก็ได้นะคะสรรพนามที่ใช้แทนผู้รับก็เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ นี่คือ เขียนถึงคุณพ่อคุณแม่นะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้เขียนถึงคุณพ่อคุณแม่แต่เราเขียนถึงญาติผู้ใหญ่หรือผู้ที่อาวุโสกว่าเรานะคะแต่เราให้ความเคารพเหมือนกันนะลูก เราก็ ขึ้นต้นคำว่ากราบเท้าจุดๆที่เคารพก็ใส่ชื่อเข้าไปเขียนถึงใครก็ใส่ชื่อคนนั้นเข้าไปกราบเท้าคุณปู่ที่เคารพกราบเท้าคุณลุงที่เคารพ นะคะคำลงท้ายก็ด้วยความเคารพอย่างสูง สรรพนามที่ใช้แทนผู้เขียนเราสามารถใช้คำว่าหลาน ผม หนู ดิฉันหรือว่ากระผมได้นะคะสรรพนามที่ใช้แทนผู้รับเราเขียนถึงใครแล้วก็คนนั้นนะคะเขียนถึงคุณปู่ก็คุณปู่คุณน้าเขียนถึงคุณลุงก็คุณลุง อย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเราเขียนถึงคนที่มีอายุโตกว่าเรานะเขียนถึงพี่ชายหรือว่าพี่สาวนะคะหรือพี่ที่เราให้ความเคารพนะคะเราก็คำขึ้นต้นคือเรียนคุณพี่จุดๆที่เคารพนะคะใส่ชื่อเข้าไปตรงนี้ เขียนถึงใครก็ใส่ชื่อเข้าไปนะคะหรือ คำลงท้ายด้วยความเคารพหรือเราอาจจะใช้คำว่าด้วยความเคารพรัก นะคะคำลงท้ายใช้ได้สองอย่างนะคะสรรพนามที่ใช้แทนผู้เขียนก็หนู น้องหนูผมหรือเราอาจจะใช้ชื่อเล่นของเราก็ได้นะคะ ใช้ชื่อเล่นของเรา เป็นสรรพนามแทนตัวเราก็ได้นะคะก็น่ารักไปอีกแบบนึง สรรพนามที่ใช้แทนผู้รับก็พี่ นะคะหรือว่าคุณพี่ ได้เหมือนกัน หรือเราเขียนถึงเพื่อน นะเพื่อนที่คุณครูยกตัวอย่างไปนะคะหรืออาจจะเป็นน้องนะคะคนที่อายุน้อยกว่าเรา คำขึ้นต้นเราอาจจะใช้ชื่อของเขานะคะ แตงโมน้องรัก อย่างนี้ หรือถ้าเป็นเพื่อนเราก็อาจจะใส่ชื่อเล่นนะคะชื่อเล่นจิ๊บเพื่อนรักอย่างนี้ เกรซเพื่อนรักอย่างนี้นะคะได้เหมือนกันนะคะคำลงท้ายใช้คำว่าด้วยความรักและ รักและคิดถึง ด้วยความรัก แตงโมลงท้ายอย่างนี้รักและคิดถึงอีฟ จากคนเขียนนะคะสรรพนามที่ใช้แทนผู้เขียนก็อาจจะใช้คำว่าฉันก็ได้ในกรณีที่ เขียนถึงเพื่อนนะคะเราก็ได้ พี่ ถ้าเราเขียนถึงคนที่อายุน้อยกว่าเราเราก็ใช้สรรพนามแทนเราว่าพี่นะคะสรรพนามที่ใช้แทนผู้รับเราสามารถใช้คำว่าเธอก็ได้คุณก็ได้หรือว่าน้องก็ได้นะคะนี่คือ คำขึ้นต้นและก็คำลงท้ายในจดหมายนะคะจดหมายส่วนตัว เพราะนั้นภาระงานที่คุณครูมอบหมายชั้นประถมศึกษาปีที่6นะคะในวันนี้ก็คือ ให้นักเรียนเขียนรูปแบบของจดหมายอย่างนี้นะคะ5คะแนน5คะแนนนะคะแล้วจากนั้นให้เราเขียนจดหมายถึงใครก็ได้นะคะถึงใครก็ได้แต่เขียนให้ถูกตามรูปแบบของการเขียนจดหมาย นะคะ15คะแนน รวม2ชิ้นงานเป็น20คะแนนในสัปดาห์นี้นะคะถ้าใครไม่เข้าใจนะคะ หรือนักเรียนอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่คุณครูอธิบายในคลิปนี้นะคะก็ หลักภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่6เล่มนี้นะคะนักเรียนสามารถใช้ประกอบในการทำแบบฝึกหัดในชั่วโมงนี้ได้ค่ะ ใน คลิปนี้คุณครูก็ขอฝากนักเรียนเรื่องการเขียนจดหมายนะคะจดหมายส่วนตัวนะคะไม่ยากแค่นักเรียนใช้ให้ถูกใช้คำให้ถูกคำขึ้นต้นคำลงท้ายนะจะต้องเหมาะสมกับคนที่เราเขียนถึง นะคะ คนที่เราเขียนถึงเป็นใครนะคะอาวุโสกว่าเรา หรือเป็นคนบุคคลที่เราให้ความเคารพรักเราก็ต้องใช้ให้ถูกค่ะสำหรับในชั่วโมงนี้กับวิชาภาษาไทยคุณครูก็ขอฝากนักเรียนในเรื่องของการเขียนจดหมายส่วนตัวไว้เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมนะคะทำงานที่ค้างส่งคุณครูด้วยนะคะสำหรับชั้นป.6 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ